นี่เอง
ลูกตุ๊กตัวใหญ่ไปเลอะเทม
อืม
เป็นปันตัวใหญ่แค่นี้เองอะไรตัวใหญ่อย่างนี้เป็นตัวใหญ่แค่
โอ้โตสูงกว่าคุณพ่ออีก
เป็นปันตัวเล็กแค่นี้เป็นตัวใหญ่แค่นี้ อะไรตัวใหญ่อย่างนี้เลย โอ้โห
อืม
เก่งอลิสเก่ง เก่งมากมาก
อ๋อ
เก่งเก่งมากพอตอนแล้วก็จะพูดเสียงหวานมากเพราะว่ากินยาเข้าไป
อืม อ๋อ
เพราะว่าเก่งที่สุด กินข้าวหมดจานเลยเด็กโตต้องโต
ใช่กินข้าวหมดจานแล้วก็จะโตเหมือนเด็กโตเลยใช่ไหม
เหมือนเด็กโตที่ใส่รองเท้าถูก
อืม โอเคเอาล้างปากเรียบร้อยแล้วทีนี้กินยาไปแล้วก็กินวิตามินตาม
วิตามินไม่ใช่ยา
ไม่ใช่วิตามินเมื่อกี้กินยาไปแล้วไงอันนี้วิตามินอันนี้บำรุงร่างกายปกป้องร่างกายจากเจ้าตัวร้าย
อัน นี้ไม่ใช่ยา
ไม่ใช่ยาไม่ใช่ยาอันนี้วิตามินค่ะ
ไม่ใช่ยา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ยา
อันนี้วิตามินลด
ไม่ ไม่ใช่ยา
วิตามินคุณพ่อบอกวิตามินไม่ใช่ยาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ ไม่ใช่ยาไม่ใช่ยา
ไม่ไม่ ถูกต้องค่ะ มันคือวิตามินสับปะรด
คุณพ่อ
กินและทำให้ฉลาดบำรุงสมอง
คุณพ่อจะให้กินแต่ยาหวานหวานอร่อย
ใช่แล้วอ่ะ
บำรุงร่างกาย
ถูกต้องค่ะ
ต้องบำรุงร่างกายให้แข็งแรง
อืม
ถ้าเราแข็งแรงเราก็จะมีพลัง
ถูกต้อง
พลังเยอะด้วย
ใช่แล้ว อ่ะ
เป็นเด็กโตในวัย
เอาถือถือถือ
โตเยอะ
อืมโตเยอะๆเลย
โตเยอะชุดๆโตอย่างนี้เลย
อืม
โตมาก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  อะไรโตถึงแค่นี้
แล้วอลิสก็จะเป็นนักกีฬาด้วยเพราะอลิสตัวใหญ่
อะไรตัวใหญ่
เป็นนักกีฬาอะไรดีโตขึ้นมา
นักกีฬา นักกีฬา
นักกีฬาว่ายน้ำ
นักกีฬาว่ายน้ำ นักกีฬาว่ายน้ำเลย
โอ้ใช่แล้วก็จะว่ายน้ำบุ๋มบั๋มบุ๋มบั๋มเลยใช่ไหม
ก็ว่ายน้ำเร็วกว่าเพื่อนอีก
ใช่แล้วเพราะว่าอลิสแข็งแรงอลิสแข็งแรงแต่เด็ก
เพื่อนว่ายน้ำปุ่มปุ่มที่ ไอ้ว่ายน้ำแดงเพื่อนว่ายน้ำเป้า
โอ้ อลิสกระโดดน้ำทีนึงก็ไปถึงขอบสระเลยใช่ไหมอลิสตีเท้าตุ้ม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 ถึงขอบสระเลยชนะเลย
ไอชนะคนแรก
ใช่แล้วอลิสเก่งมากเพราะอลิสกินยา
แข็งแรง
และอลิสรู้จักกินยากินข้าวกินอาหารบำรุงร่างกายกินอาหารครบ้ 5 หมู่
ต องมีพลัง
ใช่แล้ว
มีพลัง มีพลังตัวใหญ่ไปเลยเพิ่ม
ใช่แล้ววันนี้อลิสกินข้าวอะไรบ้างที่โรงเรียน
กินไข่หวานกินน้ำซุปกินข้าวกินนมกินหมดเลย
โอ้โหคุณครูก็ดีใจใช่ไหมอลิสกินข้าวได้
คุณครูก็ชมว่าอลิสกินเก่งมากค่ะ
อืม
คุณครูก็ให้รางวัลไปเลยอลิสเก่งที่สุดอลิสเก่งเป็นคนที่หนึ่งเลย
อืม กินข้าวหมดเป็นคนที่หนึ่งเลยเหรอ ใช่ไหม
อลิสรีบรีบ รีบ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  รีบดื่มรีบกิน
ระวังหกระวังหกลูกถือดีๆระวังหก
ต้องจั
มันจับสองมือ
บสองมือ
ใช่แล้ว
ลูกประดับประดาแต่งบ้านสวยมาก
อืม โอ้โห อร่อยมาก
อร่อยมาก
มันคือน้ำหวานรสสับปะรด ใช่ป่ะ
มันคือน้ำหวาน หวานมากเลยอ่ะ
อืม
คุณพ่อกินแต่ยาอร่อยอร่อย
อือฮึ
หวาน หวานด้วย ให้กินแต่ยาให้กินแต่ยาอร่อย
อือฮึ
คุณพ่อไม่ให้กินแต่ยาขมขมพ่อให้กินแต่ยาอร่อย
ใช่แล้วค่ะ
ยาอร่อย
อันไหนไม่อร่อยคุณพ่อก็ไม่ให้กินคุณพ่อจะสแกนให้ลูกก่อน
จะเอายาที่อร่อยไม่ให้ยาไม่ให้ยาขมกิน
ถูกต้องค่ะ
ต้องให้ยาอร่อย
อ่ะฮะ
ต้องให้วิตามินที่อร่อย
อืม
น้ำสับปะรดด้วย สวยงามที่ได้ พอกินมะเขือเทศก็จะได้แข็งแรงมีพลังกินข้าวหมดจานกินนมหมด กินนมหมดกล่อง กินน้ำหมด กินน้ำหมดแก้ว
อืม
กินนมหมดขวด
อืม ระวังหกถือดี
กินข้าวหมดจาน
ๆถือดีๆระวังหก
กินน้ำหมดแก้ว
เอากินกินยัง
จะได้ไม่ได้จุดจุดอีกเลย
วิตามิน แก้วนี้ถือนานแล้วไม่กินสักที เอากินก่อนกินก่อน บรุ๊บ บรึบ บรึบ โอ้สดโหกไปเลยโอ้โหกว่าจะหมด เอากินน้ำตามกินน้ำตามล้างปากด้วย
อร่อย
ใช่แล้วเก่งที่สุดในโลก
ดื่มน้ำเอาน้ำให้พ่อกินตอนพ่อกลับมาจากที่ทำงาน
ใช่แล้วขอบคุณมากค่ะ
ต้องให้พ่อกินน้ำพอพ่อเหนื่อยมา
อืม
จะทำงานก็จะให้พ่อกินน้ำกิน
อืม อ่ะฮะ
ข้าว เพราะว่า พ่อกลับมาจากทำงาน
อืม แล้ววันนี้ไม่เห็นเอาน้ำให้คุณพ่อกินเลย เพราะว่าคุณพ่อไม่ได้กลับจากทำงานใช่ไหมคุณพ่อกลับจากไปรับอลิส
คุณพ่อจะเอาน้ำให้พ่อ คุณพ่อ จะเอาน้ำให้พ่อ
ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อกินแล้วลูกกินน้ำของลูกก่อนเถอะล้างปากก่อน
นู่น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 
ยุ่ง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 
ทูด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 
จุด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 
ทูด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 
จุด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 
อันนี้คืออะไรล่ะ
พุงสะดือสะดือไม่เปิดเล่นไม่เอา
อันที่พ่อยัง ที่พ่อโดนผ่า
ที่พ่อโดนผ่าเนี่ยรอยนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เนี่ยรอยที่หมอเย็บคุณพ่อโดนผ่า ควักไส้ควักพุงคุณพ่อออกมาหมดเลย น่ากลัวไหม
น่ากลัว
ไปนอนเถอะมั้งเรา อ่านหนังสือดีกว่า
อ่านหนังสือสนุกสนุกอุ้ย
งับ